คิดตังค่ะ
หกสิบเก้าบาทค่ะ ใส่ถุงไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ อุ๊ย อันนี้อะไรคะแม่ค้า
ซองอั่งเปาจ้า
อุ๊ยอ่างเปาอันเท่าไหร่คะพี่
อะไรยี่สิบบาทจ้ะ
โอ้อะไรยี่สิบบาทเองเหรอ งั้นหนูเอาหมดนี่เลยค่ะแม่ค้า
ทั้งหมดสิบสี่อันเป็นสองร้อยแปดสิบบาทจ้ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องใส่ถุงนะคะ อย่างต่ำหมดนี่ก็ต้องได้สักสามพันแล้ววะ ปกติเราก็เป็นคนดวงดีอยู่แล้วด้วย รีบกลับไปแกะดีกว่า มันลุ้นกันซองแรกจะได้เท่าไหร่มันลุ้นกัน เฮ้ย อะไรเนี่ย ซองเปล่า อันนี้ก็ซองเปล่า อันนี้ก็ซองเปล่า แม่ค้าขี้โกง แม่ค้า
คะ
หลอกกันได้ง่ายแบบนี้เลยเหรอ เอาซองเปล่ามาขายบอกว่ามีอั่งเปา
พี่ยังไม่ได้บอกเลยนะคะ ว่ามันมีอั่งเปา มันคือซองใส่อั่งเปาค่ะน้อง
ก็หนูถามตอนแรกแม่ค้าบอกว่ามันเป็นซองอั่งเปา มันก็ต้องมีอั่งเปาอยู่ข้างในสิ
โอ้ยน้องเข้าใจผิดแล้วค่ะ
เอาตังค์หนูคืนมาเลยนะ งั้นหนูจะไปแจ้งความข้อหาหลอกลวง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คืนตังค์ให้ก็ได้ค่ะ น้องอย่าไปแจ้งความเลยนะคะ นี่ค่ะ
คราวหลังอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะ รู้ไหมมันเสียความรู้สึก
ปิดปากเธอให้เงียบนะ อย่าให้ใครรู้เด็ดขาด
แม่
มิทิน
อย่าบอกนะ ว่าคือแผนของแม่
เออคือ
ผมไม่คิดเลยว่าแม่จะเป็นคนแบบนี้
ฟังแม่ก่อนมิทีน มันไม่ใช่อย่างที่ลูกคิดนะ
เป็นยังไงล่ะ ทีนี้พี่เห็นท่าแท้ของแม่พี่แล้วยัง
นิวอย่าไปจากผมนะ ผมไม่ผิด
ก็นางเนี่ยนะมันเป็นนางงูพิษ
หยุดใส่ร้ายนิวได้แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ออกจากบ้านไปเลย
นี่แกไล่แม่เหรอ
หยุดเถียงกันได้แล้วแม่กับเมียคุณก็ร้ายเหมือนกันนั่นแหละ ที่ลูกค้ามาโวยวายแม่คุณเมื่อวันก่อนมันก็เป็นแผนของเมียคุณนั่นแหละ
จริงเหรอนิว
เห็นไหม แม่บอกแล้วว่าเมียแกเป็นนางงูพิษ แกเชื่อแม่หรือยัง
ที่ฉันเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะฉันมีแม่ผัวอย่างเธอไง ทั้งงกทั้งเขี้ยว ฉันใช้เงินนิดๆหน่อยๆก็บ่น
ที่แม่เป็นแบบนี้เพราะว่าแม่มีแกแค่คนเดียวนะมิทีน แม่ไม่อยากให้ผู้หญิงคนนี้มาล้างผลาญแก ที่แม่ทำเพราะแม่หวังดีนะ
เคลียร์กันเอาเองครอบครัวคุณวุ่นวายจริงๆครอบครัวนี้ ฉันไปแล้ว
พี่เลือกมาเลยพี่มิทีนพี่จะเลือกใคร
แกต้องเลือกแม่นะมิทีน แกต้องเลือกแม่นะ
พี่ต้องเลือกหนูสิพี่เลือกมาเลย
เลือกแม่นะมิทีน
พี่จะเลือกใคร
เฮ้ยเพราะผมใช่ไหม ทุกคนต้องเป็นแบบนี้ ถ้าอย่างนั้นผมจะเป็นคนไปเอง
มิทีน
พี่มิทีน
มิทีนเพราะแกนั่นแหละนางงูพิษ
พ่อแม่นั่นแหละแม่ถึงเป็นอย่างนี้ พี่มิที
มิทีน
น นิวเก็บของเสร็จแล้ว ไปก่อนนะแม่ สวัสดีค่ะ
นิว ข้างนอกน่ะฝุ่น พี เอ็ม มันเยอะนะลูก เอาแมสไปใช้นะ มีสีขาวกับสีดำ
นิวขอโทษนะแม่ที่นิวทำไม่ดีกับแม่ไว้เยอะ
มันผ่านไปแล้วก็ช่างมันเถอะลูก ตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าการเอาชนะกันน่ะ มันไม่มีผลดีเลย มีแต่ผลเสีย แม่ถึงต้องเสียลูกชายไปไง
หนูขอโทษนะแม่
ไม่เป็นไรนะลูกนะ
เดี๋ยวหนูจะมาเยี่ยมแม่บ่อยๆนะ
โชคดีนะลูกนะ โชคดีนะ
แม่ไม่ต้องคิดเงินแล้ว คิดผิดๆถูกๆอยู่ เดี๋ยวเขาจะว่าเราโกงลูกค้า
แม่ต้องดูแลเงิน ถ้าแม่ไม่ทำแล้วใครจะทำ
นิวจะเป็นคนดูแลเงินแทนแม่เอง
อะไรนะ
คุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวนิวจะดูแลเงินของคุณแม่ให้เป็นอย่างดี
พี่มิทีน
เฮ้ย
มะเหมี่ยวไงคะพี่จำไม่ได้หรอ
มะเหมี่ยวไหน
มะเหมี่ยวคนที่พี่ไปขอเบอร์ที่ร้านอาหารเมื่ออาทิตย์ก่อนไง
ว่าไงนะ
ผมไม่รู้จักมะเหมี่ยวไหนผมไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักได้ยังไงคะพี่ก็บอกอยู่ไงว่าพี่จะพาหนูไปเลี้ยงข้าว
เฮ้ย
พี่อย่าบอกนะว่าพี่นอกใจหนูไปจีบยายนี่
ไหนพี่บอกว่าพี่โสดไงคะแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
โสดเหรอ
วันนี้หนูว่างแล้วไงไปกินข้าวกันนะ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 พี่ลืมแล้วเหรอว่าพี่สัญญากับหนูอ่ะ
อะไรเนี่ย อะไร
ก็พี่บอกว่าจะไปเลี้ยงข้าวหนูเองแค่นี้จำไม่ได้คนอะไรความจำเสื่อม
ผมไม่รู้จักคุณ
ไอ้ผู้ชายเจ้าชู้ฉันจะกลับไปอยู่บ้าน
จัง
นิวกลับมาก่อนมาคุยกับพี่ก่อนไปไหน
เออขอโทษนะคะหนูจำคนผิด
ฮะ
ห้ามบอกใครปิดปากให้เงียบ
ยายแก่
อะ
อ๋อ ขอโทษค่ะ
โอ้นิวโอ้ไม่เจอกันนานเลย
พี่พรเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะนี่ต้องรีบไปธนาคารค่ะ
ทีเดียวนิวมีตังค์ให้พี่ยืมไหมช่วงนี้ลูกพี่เปิดเทอมน่ะตังค์ไม่พอ
แล้วพี่พรไม่ได้ทำงานเหรอคะ
ทำแต่มันไม่พอหรอกก็พี่น่ะหาเช้ากินค่ำพูดไปคนรวยแบบนิวก็ไม่เข้าใจหรอก
ไม่พอก็ต้องหาเพิ่มสิคะพี่พร
พี่จะเอาเวลาที่ไหนไปทำไม่อยากให้ยืมก็บอกมาตรงๆคนรวยน่ะพูดอะไรก็พูดได้หมดแหละไม่เข้าใจคนจนอย่างเราหรอก
นี้สเปรย์ล็อกเมคอัพเพนเนอรี่มีทั้งหมดสามสูตร ใครที่ผิวหน้ามันเจ๊แนะนำสูตรสีเขียวเลยค่ะ
คิดตังค่ะ
ได้ค่ะ
เจนี่ขยันจังเลยนะคะ ทั้งไลฟ์สดทั้งขายของหน้าร้าน
ค่ะ เดือนนี้มีห้องว่างค่ะ อ๋อ อยากเข้ามาดูห้องก่อน ได้ได้ค่ะ เดี๋ยวเจ๊ออกไปเปิดห้องให้ดูค่ะ ฮะ ตีหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย ตายแล้วทำงานจนลืมดูเวลาเลย ไปนอนดีกว่าพรุ่งนี้นัดลูกค้าหกโมงเช้า
เที่ยงแล้วขี้เกียจออกไปซื้อข้าวสั่งไลน์แมนดีกว่าโอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะอิ่มแล้ว อร่อยทุกอย่างแต่กินไม่หมดทุกอย่างเลย
พี่พร วันนี้เจ๊มีธุระอยู่ทำโอทีไหม
ไม่เอาหรอกค่ะเจ๊แค่นี้ก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วจะมาทำโอทงโอทีอะไรอีกว้ายเลิกงานแล้วนอนดูซีรีส์ดีกว่าถึงตอนไหนแล้วนะ ฮะ นี่มันเก้าโมงแล้วไปทำงานไม่ทันแล้วโอ้ยเมื่อคืนดูซีรีส์เพลินไปหน่อยเจ๊วันนี้หนูลางานนะคะค่ะค่ะค่ะหาเงินค่าแรงไปเลยค่ะ รถชนอยู่ไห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 นไหนไหนไหนรถคันไหนชน
พี่คะรถคันนี้รถใครคะหนูเบรกไม่อยู่ชนเข้าไปเต็มๆเลย
ทะเบียนรถอะไรทะเบียนรถอะไรคันนี้หนึ่งสี่ฮะ คันนี้สี่หนึ่งเฮ้ยทะเบียนเหมือนกันเลยหนึ่งสี่สี่หนึ่งงวดนี้มาแน่ สาธุงวดนี้ขอให้ลูกช้างถูกหวยกับเขามั้งเถอะสิบปีผ่านมาแล้วไม่เคยสักงวดเลย
กลิ่นธูปมาจากไหนอะ พี่พรทำอะไรน่ะ
จุดธูปขอหวยอยู่ค่ะเจ๊
โอ้ยดับเดี๋ยวนี้เลย มันเหม็นเจ๊แพ้
อะไรของเจ๊เนี่ย
นี่งานตัวเองน่ะเรียบร้อยหรือยัง ในร้านน่ะเปื้อนมากเสร็จแล้วก็ไปซื้อข้าวให้เจ๊
อย่าให้ถูกหวยนะถ้าฉันถูกหวยจะลาออกไม่มาอยู่ให้เจ๊ด่าหรอก
พี่พร แฟนนิวซื้อรองเท้ามาเซอร์ไพรส์วันเกิด สวยไหม
ไหนไหนนิวดูสิรองเท้าเธอเบอร์อะไรนิวแล้วเธอเกิดวันที่เท่าไหร่อ่ะ
สิบสี่
แล้วรองเท้านี่เบอร์อะไร
สี่สิบเอ็ด
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง มะเหมี่ยวไม่ได้นอนเหรอวันนี้เห็นหาวทั้งวันเลย
เมื่อคืนหนูฝันร้ายก็เลยสะดุ้งตื่นมากลางดึกไม่ได้นอนทั้งคืนเลยค่ะ
แล้วเธอฝันว่าอะไรมะเหมียว
เมื่อคืนหนูฝันว่าฟันหลุดสี่ซี่
มะเหมียวตัวผอมเป็นเลขหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่งสี่นิวหวยออกอะไรเร็วๆเปิดดูหน่อยสี่โมงแล้ว
เลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง
เฮ้ยไม่น่าเลยฉันน่าจะซื้อขึ้นซื้อลงซะหน่อย ไม่เป็นไรงวดนี้ใกล้เคียงแล้วงวดหน้าเอาใหม่ ไปทำงาน
อย่าลองหนูเลยหนูกลัวแล้ว
เสร็จฉันแน่
หนูกลัว
ไปไหนไม่รอดหรอก
ฮะ
เฮ้ยนี่มัน
ผีแวมไพร์แกเป็นผีฝรั่งมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ผีแวมไพร์ แถวนี้มันเป็นที่ของข้าข้าอยู่มาหลายร้อยปีแล้วถ้าแกอยากหลอกก็ไปหลอกที่อื่นไป โอ้ยวันนี้ไม่ได้หลอกคนเลยเพราะไอ้ผีแวมไพร์นี่แหละ ไล่ก็ยังไม่ไปอีกบอกแล้วไงแถวนี้ข้าเป็นเจ้าถิ่นไป
ยายปอบมันเป็นผีฝรั่งมันฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
เออ จริงด้วย
ข้าว่าให้มันอยู่กับเราก็ดีนะเวลาหลอกคนจะได้น่ากลัวขึ้นอีก
ก็ดีนะผีปอบผีตานีผีแวมไพร์
ผีหลอกแม่ผีหลอก ออกไปนะออกไปนะผีแวมไพร์เป็นผีฝรั่งฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องหรอกแม่
เดี๋ยวนะ เอาแปลว่าออก go แปลว่าไป เอา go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  กุ๊บกิ๊บแม่ไปเจอแอปนี้มา แอป ไฟว์ วัน Talk เป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็ก เรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติเลยนะ หนูจะเก่งภาษาอังกฤษเร็วมากๆเลย
ครูจะดุกว่าผีไหมแม่
ไม่เลยลูกครูที่นี่ใจดีมาก เขาอบรมเทคนิคการสอนและจิตวิทยาเด็กมาแล้วกว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมง แถมมีครูให้เลือกมากกว่า สองหมื่น คน ที่สำคัญหลักสูตรออกแบบให้เหมาะกับช่วงวัย เรียนสนุกมีเกมมีสติกเกอร์ ตกแต่งภาพเรียนสนุกไม่มีเบื่อแน่นอน
แม่จะให้หนูเรียนเหรอ
ใช่ หนูจะได้เก่งภาษาอังกฤษ เวลาผีแวมไพร์มาหลอกเราเราจะได้คุยกับมันรู้เรื่อง
จริงด้วยแม่
ไฟว์ วัน Talk ดาวน์โหลดและทดลองเรียนฟรี หนูลองทดลองเรียนดูก่อนนะว่าชอบไหม
โอเคค่ะแม่
Want to go somewhere else, that's fine.
Of course, City Tour can be really fun
Yes, okay, very good, very good.
in Australia,
Very good. In Australia?
New York,
Yes, where?
U S.
Where is New York? In U S.
Get out.
Get out แปลว่าอะไรลูก
แปลว่าออกไปไงแม่
เอ้า ไม่ใช่ out go หรอกเหรอ กุ๊บกิ๊บผีมาอีกแล้วลูก
อืมเสร็จฉันแน่
Get out! Get out of my house right now! My mom and I are good people. We've never hurt you. Please don't hunt us.
I want to be friends with you. You can speak English just like me.
Sure, I learned from the five one Talk app.
Wow! Can you be friends with us, the ghost?
Sure, if I be friends with you, don't haunt us.
Absolutely, darling.
พูดอะไรกันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
สงสัยเราต้องโหลดแอป ไฟวันทอล์กมาเรียนกันแล้วล่ะ พลิกพลิกดูสิ นั่นมันยายดาวนี่
คุณนายตำรวจน่ะเหรอ อิจฉาชีวิตแกเนาะด้วยเป็นคุณนายตอนแก่ด้วยอ่ะ
เมื่อก่อนนะเคยเป็นคนเล่ร่อนมาก่อน
จริงเหรอ
จริงสิ เมื่อก่อนนะตัวเหม็นมากหุยพูดมาแล้วขนลุก
พรพรนั่นมันนางเดือนนี่ นี่เรียนจบได้เป็นพยาบาลแล้วเหรอ
เฮ้ย เธอไม่รู้อะไร กว่ามันจะได้เป็นพยาบาลนะ มันท้องตั้งสองครั้งตั้งแต่ตอนเรียนแล้ว
จริงเหรอ
แล้วได้ยินข่าวว่ามันท้องไม่มีพ่อด้วยนะเธอ
ว้ายพรพรนั่นมันเจนิวร้านเครื่องสำอางนี่ อิจฉาจังเลย ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย
เธอไม่รู้อะไรหรอกน้ำพริก เจนิวคนนี้น่ะ มีสามีตั้งแต่อายุยังน้อย แถมสามีคนนี้นะ เป็นคนที่ห้า
คุณพระ
แล้วร้านเจนิวนี่นะ มีแต่ของปลอม รับมาถูกเลยได้กำไรเยอะ รวยเพราะของปลอม
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ค่ะ
ชมพู่เธอไปซื้อครีมนี้มาจากไหน
ก็ร้านเจนิวไงพี่พีท
ว้ายร้านเจนิวมันขายของปลอมเธออย่าไปซื้ออีกนะ
ว้ายมันมีเหรอแกรู้หรือเปล่า
อะไรชมพู่
พี่พีคบอกว่าร้านยาเจนิวมันขายของปลอม
ฮะทำไมเลวอย่างนี้ต่อไปฉันจะไม่ซื้ออีกแล้ว
ฮะ สองสามวันมานี้ทำไมถึงไม่มีลูกค้าเลยอ่ะ แปลกจัง
เจ๊พรได้ข่าวอะไรไหมเจนิวน่ะเครียดมากกินยาเกินขนาดตอนนี้อยู่โรงพยาบาลไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
ชีวิตสุขสบายมีเรื่องอะไรให้เครียด
ก็ที่เขาลือกันว่าเจนิวขายของปลอมไง ตอนนี้อ่ะไม่มีลูกค้าเข้าร้านสักคนเลยจนเจนิวอ่ะคิดสั้น
ตายแล้ว ฉันแค่พูดเล่นสนุกปาก เขาขายของปลอมจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่น่าพูดเลยเรา
สวัสดีค่ะ พัสดุมาส่งเหรอคะ ยอดเท่าไหร่คะ อ๋อโอเคค่ะ มาส่งได้เลยค่ะ อุ๊ยกระเป๋าใหม่มาถึงแล้ว อุ๊ยสวยมากนี่แหละพอดีเลยฉันจะพายไปทำงานวันจันทร์ จะเข้ากับชุดใหม่ ซ่อนไว้ก่อนซ่อนไว้ก่อน อุ๊ยพี่มิทินใกล้เลิกงานแล้ว
กลับมาแล้วครับ
วันนี้เงินเดือนออกใช่ไหมเอามาเอามาให้หนูเก็บ
นะ
พี่เอาไว้ใช้ห้าสิบบาท หนูเบื่อนั่งมอไซค์แล้วจะเก็บเงินไว้ดาวน์รถเก๋งมาขับ
ห้าสิบบาทจะพอกินอะไรน้อง
เดี๋ยวตอนเช้าหนูจะหุงข้าวกินข้าวที่ห้องนะ ตอนเที่ยงห่อข้าวไปแล้วไปซื้อแกงถุงที่หน้าปากซอย ตอนเย็นเดี๋ยวหนูจะซื้อแกงถุงเข้ามาให้เอง เราต้องช่วยกันประหยัดนะ
ได้ครับ
แต่หนูว่าแค่นี้มันยังไม่พอนะ ค่าแรงของเราสองคนยังไม่ถึงวันละพันเลย ไหนจะค่าเช่าบ้านไหนจะค่ารถ หนูว่าพี่ต้องหางานพิเศษทำแล้วแหละ
งานอะไรแต่ตอนนี้ยังทำงานไม่มีวันหยุดเลย
พี่ก็ไปขับไรเดอร์สิ แฟนเพื่อนหนูเขาไปทำวันหนึ่งได้เป็นพันเลยนะ
เดี๋ยวพี่จะไปสมัครดูนะ
น้ำหอมเอาไปสองกลิ่นเลย อืม ขาดอะไรอีกนะ